สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนนะคะ แล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกๆท่านค่ะ คุณครูบุษรันชนหาร คุณครูส้มค่ะ เป็นครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่งค่ะ โรงเรียนสันสการน้ำสมค่ะ เรามาเจอกันในคลิปคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูก็อยากจะฝากให้เด็กๆนะคะ ฝึกท่องกอไก่ เอ บี ซี ท่องสีตัวเลขนะคะ เป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ ถึงโรงเรียนจะหยุดนานแค่ไหนนะคะ แต่ว่าถ้าเด็กๆได้ฝึกเขียนฝึกอ่านฝึกท่องเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ เด็กๆก็จะทำได้ค่ะ พอเวลาเปิดโรงเรียนมาก็จะง่ายสำหรับเด็กๆเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน คุณครูจะพาเด็กๆไปท่องกอไก่กันก่อนเลย เพื่อทบทวนความจำค่ะ ไปกันเลย
พยัญชนะไทยมี สี่สิบสี่ ตัว มาเรียนรู้เรื่องรูปและเสียงของพยัญชนะกันค่ะ ลองฟังเสียงของพยัญชนะ โดยใช้เมาส์เลื่อนไปที่พยัญชนะนั้น กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอมนโท ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง หอนกฮูก
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ กับคลิปการฝึกท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ อยากจะให้เด็กๆฝึกท่องเป็นประจำทุกวันสม่ำเสมอวันละหนึ่งรอบนะคะ ไม่ท่องกอเอ๋ยกอไก่แล้วนะคะ ให้ท่องกอไก่ ขอไข่ ขอขวด ไปอย่างนี้นะคะ ต่อจากการฝึกท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกแล้ว คุณครูจะพาเด็กๆไปร้องเพลง เอ บี ซี กัน เพื่อทบทวนความจำให้กับเด็กๆนะคะ ไปร้องเพลง เอ บี ซี พร้อมกันเลย ไปกันเลยค่ะ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z. Boys and girls, come sing with me. Come and sing your A B C. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z. Boys and girls, come sing with me. Come and sing your A B C.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z. Boys and girls, come sing with me. Come and sing your A B C.
ตัวอักษรภาษาอังกฤษที่น้องๆได้เห็นกัน เป็นแบบที่เรียกกันว่าตัวพิมพ์ใหญ่นะขอรับ ต่อไปเรามาดูแบบที่เป็นตัวพิมพ์เล็กกันบ้าง
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z. Boys and girls, come sing with me. Come and sing your A B C.
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ กับเพลง เอ บี ซี ถ้าเด็กๆท่องทุกวันวันละหนึ่งรอบเด็กๆก็จะเก่งแล้วก็สามารถจำได้นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน คุณครูจะพาเด็กๆไปร้องอีกหนึ่งเพลงก็คือเพลงสุดคุณพาเพลินค่ะ ให้เด็กเปิดคลิปของครูดูทุกวันประจำสม่ำเสมอนะคะ เด็กๆก็จะสามารถร้องได้แล้วก็สามารถฝึกท่องสูตรคูณไปในตัวด้วยเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลย
เพลง สูตรคูณเพลินเพลง แม่สองถึงแม่ห้า
สูตรคูณเพลินเพลง บรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืมมาเร็วมาฟังเขาสี่ท่องไปเร็วเร็วสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองเก้าสิบแปด สองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่สูตรคูณเพลินเพลงสามหนึ่งสามบรรเลงแล้วท่องสามสามหกใครมัวยิ้มย่องสามสามเก้าไม่ท่องก็ลืมลืมมาเร็วมาฟังเขาสี่ท่องไปเร็วเร็วสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่สามแปดยี่สิบสี่สามเก้ายี่สิบเจ็ดสามเก้ายี่สิบเจ็ด สามสิบเป็นสามสิบสามสิบเป็นสามสิบสามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสามสามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสามสามสิบสองเป็นสามสิบหก สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสอง สี่สี่สิบหก สี่ห้ายี่สิบ สี่หกยี่สิบสี่ สี่เจ็ดยี่สิบแปด สี่แปดสามสิบสองสี่เก้าสามสิบหก สี่สิบเป็นสี่สิบสี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปดสูตรคูณเพลินเพลงห้าหนึ่งห้าบรรเลงแล้วท่องห้าสองสิบใครมัวยิ้มย่องห้าสามสิบห้าไม่ท่องก็ลืมห้าสี่ยี่สิบมาเร็วมาฟังห้าห้ายี่สิบห้าท่องไปเร็วเร็วห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามสิบห้าห้าแปดสี่สิบห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าห้าเก้าสี่สิบห้า ห้าสิบเป็นห้าสิบห้าสิบเป็นห้าสิบห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบสองเป็นหกสิบสูตรคูณเพลินเพลง
น่านเป็นยังไงบ้างคะ รู้สึกสนุกสนานผ่อนคลายอารมณ์กันหรือเปล่าคะ กับเพลงสุดพูนพาเพลินค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน คุณครูก็จะพาเด็กไป นับหนึ่งถึงสิบกันนะคะว่าจะสามารถนับได้อย่างไรบ้าง นับไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เลขหนึ่ง เสาธง เลขสอง คอเป็ด เลขสาม ยักยัก เลขสี่ เรือใบ เลขห้า ท้องป่อง เลขหก วงกลมข้างล่าง เลขเจ็ด เส้นเอียง เลขแปด ไข่แฝด เลขเก้า วงกลมข้างบน เลขสิบ มีหนึ่งกับศูนย์ ว้าว ก่อนที่เราจะปิดโรงเรียนไปนะคะ คุณครูก็ได้พาเด็กๆท่องทุกวันอยู่แล้วนะคะ ให้เด็กเปิดคลิปคุณครูดูนะคะ แล้วก็ท่องตามเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็เด็กๆก็จะเก่งค่ะ ทีนี้เราก็จะเข้าสู่บทเรียนของวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ในคลิปที่แล้วนะคะ คุณครูได้ให้การบ้านเด็กไปนะคะ ในหน้าที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง ค่ะ เด็กๆทำเสร็จหรือยังนะ ทำเสร็จแล้วนะคะ ถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มรายอนุบาลหนึ่งของเรานะคะ เพื่อได้อวดเพื่อนๆด้วยนะคะ ค่ะ ในคลิปคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มในหน้าที่ สิบสาม ค่ะ อ่า รบกวนท่านผู้ปกครองนะคะ เปิดหนังสือให้เด็กด้วยนะคะ แล้วก็แนะนำเด็กๆไปด้วยกันด้วยนะคะ หน้าที่ สิบสาม ค่ะ เปิดมาพร้อมๆกันเลย หน้าที่ สิบสาม อ่า เขาจะให้ทำอะไรกันนะ เราจะมาดูพร้อมๆกันค่ะ หน้าที่ สิบสาม ให้ระบายสีภาพตามจำนวนที่กำหนดให้ อ่า ก็จะคล้ายๆเหมือนเดิมใช่ไหมคะ เราจะมาดูข้อแรกกันนะคะเด็กๆ อ่า ข้อแรกคือเลขอะไรคะ ข้อแรกก็คือเลขห้า ท้องป่องค่ะ เลขห้าท้องป่องค่ะ เราจะมานับ อ่า เราจะมานับรูปแรกเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปของมังคุด เราจะมานับรูปมังคุดแค่ห้ารูปเท่านั้น แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ จำนวนของมังคุดจะมีกี่ลูกก็ช่าง แต่ว่าเราจะระบายสีแค่ห้าลูกเท่านั้น อ่า ก็ให้เด็กๆระบายสีมังคุด อ่า ห้าลูกเท่านั้นพอนะคะ รบกวนท่านผู้ปกครอง แนะนำเด็กๆด้วยนะคะ ระบายแค่ห้ารูปพอ อาจจะไปข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองเป็นเลขอะไรคะ เลขอะไรคะ เลขแปดไข่แฝดค่ะ เลขแปดไข่แฝด เอาเราจะมาดูนะคะว่ารูปภาพ อ่า ที่เป็นรูปของกล้วย เราจะนับไปแค่ แปด ลูกเท่านั้น แล้วเราก็ระบายสีแค่แปดลูกเท่านั้นนะคะ นับพร้อมกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ เราจะระบายรูปกล้วยแค่แปดลูกเท่านั้นนะคะ เพราะว่าตามตัวอย่างก็จะเป็นเลขแปดไข่แฝดก็มีจำนวนแค่แปดลูกเท่านั้น ต่อไปมาดูข้อที่สามค่ะ ข้อที่สาม ข้อที่สามคือเลขอะไรคะ เลขเจ็ดเส้นเอียง เลขเจ็ดเส้นเอียงค่ะ เราจะมาดูนะคะว่าเราจะระบายสีรูปส้ม ทั้งหมดเท่าไหร่คะ ระบายแค่กี่รูปคะ ระบายแค่เจ็ดเท่านั้นนะคะ ระบายแค่เจ็ดลูกตามตัวอย่างเท่านั้น นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใช่แล้วค่ะ เราจะระบายสีรูปส้มแค่เจ็ดลูกเท่านั้น ต่อไปเราจะมาดูข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ เลขอะไรคะ เลขเก้า เลขเก้าวงกลมข้างบน อ๋อ มีค่าแค่เก้าเท่านั้น เราจะมานับรูปภาพแค่เก้าเท่านั้นนะคะ จำนวนแค่เก้ารูปเท่านั้น เพื่อจะระบายสีตามจำนวน เราจะมาดูค่ะ รูปสับปะรด อืม รูปสับปะรดค่ะ เราต้องระบายสีกี่ลูกคะ สับปะรดกี่ลูกคะ แค่เก้าลูกเท่านั้น นับไปพร้อมกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่า จะมีจำนวนเท่าไหร่ก็ช่าง เราจะนับแค่ตามจำนวนของตัวเลขตัวอย่างเท่านั้นนะคะ รบกวนท่านผู้ปกครอง แนะนำเด็กด้วยนะคะ เราจะระบายสีสับปะรดแค่เก้าลูกเท่านั้นค่ะ เย้ เด็กทำได้ไหมเอ่ย ทำได้นะคะ อ่า เราจะฝึกทำไปด้วยกัน ต่อไปข้อที่ห้า เลขอะไรคะ เลขหก วงกลมข้างล่าง ระบายสีรูปจำนวนแค่หกรูปเท่านั้น เราจะมาดูกันนะคะว่ามะม่วง อ๋อ เราจะมาระบายสีมะม่วงแค่หกลูกเท่านั้น นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า ระบายสีมะม่วงแค่หกลูกเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการบ้านหน้าที่ สิบสาม ค่ะ ต่อไปเราจะเปิดมาหน้าที่ สิบสี่ ค่ะ หน้าที่ สิบสี่ รบกวนท่านผู้ปกครอง เปิดให้เด็กๆด้วยนะคะ อ่ะหน้าที่สิบสี่ค่ะอู้ให้ทำอะไรนะให้ทำอะไรนะหน้าที่สิบสี่ให้ระบายสี ตามจำนวนที่กำหนดให้เหมือนเดิมเลยอ่าเหมือนเดิมเลย นะคะทีนี้เราก็จะมาดู ข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งคือเลขอะไรคะ ข้อที่หนึ่งก็คือเลขเลขอะไรนะคุณครูได้ ทบทวนให้เด็กๆดูไปแล้ว ข้อที่หนึ่งก็คือเลขหนึ่งไทยค่ะข้อที่หนึ่งก็คือเลขหนึ่งไทยเลขถึงไทยนะคะเราก็จะมานับจำนวนดินสอเราจะเราจะระบายกี่รูปคะ ตัวอย่างมันมีแค่หนึ่งฉะนั้น เราจะระบายรูปดินสอแค่หนึ่งแท่งเท่านั้นอ่าก็ ระบายแค่ หนึ่งแท่งรูปเดียวไปเลยนะคะระบายดินสอแค่รูปเดียวด้วยสีอะไรก็ได้ให้สวยงาม ต่อไป ข้อที่สองค่ะข้อที่สองเลขอะไรคะ เลขอะไรคะเด็กๆเลขสามไทยค่ะ เลขสามไทยอ่ะเราจะมานับกรรไกรแค่สามจำนวนพอนะคะ เราจะระบายสีกรรไกรแค่สาม ด้ามเท่านั้นอ่าก็นับหนึ่ง สอง สามแล้วก็ระบายสีกรรไกรแค่สามด้ามเท่านั้น ต่อไปข้อที่สามค่ะข้อที่สามเลขอะไรคะ เลขอะไรคะ เลขศูนย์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 ฉะนั้นรูปนี้ของพู่กันเราจะระบายสีไหมคะเพราะว่ามันมีศูนย์ไม่ต้องระบายเลยนะคะข้อนี้ไม่ต้องระบายพู่กันสักอันเลยไม่ต้องระบายเพราะว่าเลขศูนย์มีค่าเท่ากับศูนย์รบกวนท่านผู้ปกครองแนะนำเด็กด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะข้อที่สี่เป็นเลขอะไรคะ เลขอะไรคะ เลขสี่ไทยค่ะเป็นเลขสี่ไทยเราจะระบาย รูป สีเทียนแค่สี่แท่งเท่านั้น เราจะนับไปพร้อมกันเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ใช่แล้วค่ะเราจะระบายรูปสีเทียนแค่สี่แท่งเท่านั้นด้วยสีที่สวยงาม เย้ ต่อไป ข้อที่ห้าค่ะข้อที่ห้าคือเลขอะไรคะ ข้อที่ห้าคือเลขอะไรคะ เลขสอง เลขสองอะไรคะ เลขสองไทยค่ะเลขสองไทยก็จะมีจำนวนสองอ่าฉะนั้นเราจะมาดูนะคะว่า เราจะระบายสีรูปยางลบเท่าไหร่ เลขสองไทยต้องระบายยางลบแค่เท่าไหร่คะ แค่สองอันเท่านั้น นับเลย หนึ่ง สอง อ่า นับแค่สองอันเท่านั้นแล้วก็ระบายสี ยางลบให้สวยงามไปเลย อันนี้ก็จะเป็นการบ้านหน้าที่ สิบสี่ ค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ อ่ะ ทบทวน ทบทวนนะคะ คุณครูสั่งการบ้านของวิชาคณิตศาสตร์ สองหน้าเลย ก็คือหน้าที่ สิบสาม แล้วก็หน้าที่ สิบสี่ ค่ะ สั่งทำแค่สองหน้า ทำเสร็จแล้วให้เด็กๆถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มอนุบาลหนึ่งมาให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ให้คุณครูดูด้วยนะคะ อยากจะฝากให้เด็กทำเองค่ะ ผลงานจะออกมาเป็นไงคุณครูชื่นใจแล้วก็น่ารักที่สุดเลยนะคะ เด็กๆจะทำออกมายังไงคุณครูก็รักที่สุดเลย อยากให้เด็กฝึกหัดทำเอง ให้ท่านผู้ปกครองแนะนำได้ค่ะ แต่ว่าอยากให้เด็กๆฝึกจับดินสอจับสีแล้วก็ทำด้วยตัวเองค่ะ ก็จะมีความภูมิใจนะคะ อ่า การบ้านสองหน้า อย่าลืมทำแล้วก็ส่งในไลน์กลุ่มมาให้เพื่อนดูด้วยนะคะ ค่ะ ในคลิปคลิปนี้นะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้ เราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ